ไม่มีผักชีใบเลื่อยเนี่ย โรยถั่วงอกด้วย
ใส่ไปใส่ไป คนไป สาม
ไอ้
สาม
ลองทำเขา
ตั้งเก เลย อยากกินยำพอดีเลยวันนี้
อยากกินมัน